ใช่ค่ะ
ต้องมีระบบน้ำ
ค่ะ
เกษตรกรที่จะทำร่วมกับเราหนึ่งคือคุณต้องมีระบบน้ำถ้าไม่มีระบบน้ำถ้าไปปลูกน้ำไก่
ค่ะ
อย่าให้ทำ
เรามีค่ะ
เพราะเดี๋ยวเขาจะเป็นหนี้โดยใช่เหตุเพราะบางคนไม่มีทุนตัวเองไงที่คุณไก่ถามผมอะ
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องไปเอาที่ธกสบ้างสหกรณ์บ้างใช่ไหมนะ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีระบบน้ำแบบเนี้ยผมเชื่อว่าต้องมีระบบน้ำเห็นไหมฮะ ยังไงคุณก็ได้เงินแต่ถ้าคุณไม่มีระบบน้ำอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ทำไปคุณก็เป็นหนี้ครับ
ใช่
เราไม่ส่งเสริมให้เกษตรกรเป็นหนี้เราอยากปลดหนี้ให้คุณมากกว่า เดี๋ยวเราไปจอดเดี๋ยวจะให้ดูข้างในด้วยวันนี้อยู่หรือเปล่าไม่รู้อยู่ โอ้โหปอกมะละกอพอดีเลยเนี่ยฮะแปรรูปมะละกอ
<laughs> อ๋อแปรรูปมะละกออันนี้นะคะที่ตกเกรดเนี่ย
ใช่
จะถูกมาแปรรูปแบบนี้เลยลงไปดูกันค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ
เปิดมาดูแนวมาเปิดสมุนด้วย
อืม
โอ้ดิบในสวน
อันนี้แช่อะไรคะคุณนิด
มันจะมีสารครับนุ่นครับสาร
อ๋อ
นะฮะ สารมีอยู่3ตัว
อืม
โซเดียม แคลเซียม
เกลือ
แล้วก็กรดเกลือ
กรดเกลือ
ครับไม่ให้มันเสียเดี๋ยวไปดูที่บ่อ
เกลือ
ไอ้นั้นจะเห็นภาพเนี่ยเนี่ยที่บ่อ
แช่เกลือนั่นแหละ <laughs> แช่เกลือ
ข้างล่างนู่นฮะ
ค่ะ
เป็นสวนขนุนทั้งหมดเลยนะที่เกษตรกรปลูกกันอ่ะ
ค่ะ
เขามีที่ตรงไหนเขาก็จะปลูกกันไปหมดเลย เพราะเรามีจุดรับซื้อไงเขาเห็น
อืม ใช่อ๋อเขามั่นใจละเขามั่นใจละ
แล้ว เนี่ยครับจะเป็นโรงรับซื้อ
โอเค
ที่นี่ทั้งหมด
ค่ะ อืม ไปหน่อยเข้าชุมชน
มีงานไหนนี่ที่บ้าน บวชหรือเปล่า
ว่าขึ้นนั้นใหม่กับใจ
มีหลายจุดที่น่าจะเป็นงานบวช
ที่มาถามปีเพิ่น
ลืม อีทุนก็มาอยู่เหีย
โรงเรียนริมโขงอืม กองทุนแม่ของ
ถึงว่าวันนี้ไม่เก็บให้เราเก็บให้เสียชัยนี่เอง
อืม มีหลายเจ้าเหรอคะ
อะไรนะ แล้วก็จะมีสวนขนุนข้างในด้วยครับ
เราไปดูโรงดองมะละกอนะคะ ที่เขาผ่าไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เอามาแช่ตรงนี้ครับ แช่สาร
เถียงนาน้อย
แช่ได้ ทั้งหมดนี้มันอยู่ได้ 20 ตันนะครับ
ทั้งหมดเนี่ย
ออกแล้ว อันนี้เสีย
สองสี่หกแปด10 12 14 16 16บ่อ
มันจะแข็งนะคุณไก่จากมะละกอที่ว่าเวลาเราทิ้งไว้มันจะเละใช่ไหมฮะอันนี้มันจะแข็ง
อืม ค่ะ แข็งโป๊กเลย
ครับ แข็งและใส
แข็งจริงๆ
แข็งและใส
ใสด้วยอืมใช่ใช่ค่ะเนี่ย
ต้องดูแบบสุกๆอะครับเดี๋ยว
เขาไปทำอะไรอะคะ
ทำขนมเนี่ยฮะ
อ๋อพวก แช่อิ่มพวกอะไรต่อ
เขาจะไปหั่นเป็นลูกเต๋าอีกรอบหนึงครับ
อ๋อ
เป็นเยลลี่เป็น
อ๋อโอ้ยขนลุก
ที่เอาไปใส่พวกโยเกิร์ตข้างในอ่ะ
อ๋อ
เป็นลูกเต๋าเล็กๆอะครับ
ไม่ต้องทิ้งแล้วนะคะ
แล้วก็มันจะมีแบบไปอบแห้ง
<laughs> ค่ะอืมอืม
แล้วก็ทานนะครับ มันจะเป็นชิ้นกับลูกเต๋ามีสองประเภท
ค่ะ อยากเห็นแบบสุกอ๋อนี่ค่ะแบบ
อันนี้แบบปอก อันนี้แบบไม่ปอก
ไม่ปอก
แบบไม่ปอกเราก็มาแช่ก่อน
ค่ะ
ให้มันอิ่มตัวก่อน ให้มันแข็งก่อนเพราะถ้างั้นนะเดี๋ยวมันจะเละ
ค่ะ
นี่เพิ่งน่าจะดองใหม่
อืม
มัน
ค่ะยังใหม่อยู่
ถ้าดองใหม่มันจะนิ่ม
อืม
ผ่านไปสักประมาณ2-3 วันนะฮะ มันจะเริ่มแข็ง มันได้เนื้อสารแล้วนะฮะ
ค่ะอืม
เนี่ยมันจะเริ่มแข็ง
อืม
ต้องไปดูข้างในนะ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนเลย ผมเดินยาว
อืม อันนี้ไม่ใช่สารเคมีนะคะมันเป็นเกลือ ชื่อทางวิทยาศาสตร์
อะไรครับ
ชื่อทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
นี่ไง
โซเดียม
โซเดียมครับ
ค่ะ
โซเดียมแคลเซียมแล้วก็กรดเกลือแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
สามตัวมาทำปฏิกิริยา
ค่ะ
ทำให้มันแข็งตัว อันนี้เวลาเราจะส่งมอบก็ปอกเปลือกอีกรอบนึง
อ่า
เนี่ยเราต้องผ่าถ้าผ่าแข็งถ้าไม่ผ่าไม่อันนี้สารมันเข้าเนื้อไม่ได้ไง
มันก็แข็งละ ค่ะอ่า
ผมมีแบบเนี้ย4 โรง
ค่ะ
4 จุด
20 ตันก็
ไม่ไอเนี้ยไอนี้ได้แค่20
แบบ
ตันแต่ที่โรงแม่จันผมอะได้ประมาณ200
ค่ะ ค่ะ โอ
อันนั้นโรงใหญ่
้ ค่ะ
คนงานเยอะ
อันนี้ป้อนโรงงานในไทยหรือต่างประเทศ
ในไทยครับในไทยเราส่งเข้าเนี่ยคุณไก่นี่มันใสเลยเห็นปะ
ในไทยเลยอ๋อโอเค ค่ะค่ะ
มันแข็งเลยเนี่ย
ค่ะโอ้
เนี่ยจากมะละกอเละๆ
อันนี้ปอกแล้ว
บอกแล้วเนี่ยจากมะละกอเละๆครับมันจะแข็ง
ปอกแล้ว ค่ะ
แข็งก็ไปผ่านกระบวนการที่
เดี๋ยวนะถ่ายรูปหน่อยกันนิด
นี่อะไรนี่ครับ
โอเค ค่ะ โอเคค่ะ
นี่เลย
ค่ะ
นี่มันจะใส
ค่ะ
ปกติอะถ้าสารมันเข้มข้นนะครับมันจะใสแบบ เหมือนเยลลี่อะ
ค่ะอืมมันเริ่ม
มันไม่เละ
แดงสดด้วยเนาะ
ใช่มันไม่เละมันสวยสีมันสวย
อืม
สีมันสวยยิ่งดองนานอะในพวกเนี้ย
ใช่
สวยเก๊บเลย
นี่ใช้เวลาดองแต่ละงวดเท่าไหร่อะคะ
อย่างต่ำก็15 วันครับ
15 วันเองอืม
แต่มันถ้าตลาดมันตายมันทำลงทำบล็อกแบบนี้มันอยู่ได้1 ปี ถ้าน้ำมันไม่แห้งนะครับถ้ามันอยู่ข้างใน
ค่ะเราก็ไม่ได้เสีย
ไม่เสีย
อืม
เนี่ยฮะมันก็ไม่เสียไอ้เนี่ยแดงสดสุดสุดจัดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เรามากระบวนการดองปุ๊บก็เนี่ย
โอ้แดงมาก
มันจะแดงฮะสีมันจะขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วมันจะแข็งมันจะเหนียว เขาก็ไปทำเป็นลูกเต๋า
อืม
แล้วก็ไปทำขนมให้เรากินนี่แหละ
ค่ะ
ส่งออกด้วยนะพวกนี้แพง
ค่ะ แพง
แพงมาก กิโล150 บาทนะฮะ ถึง 300ถ้าจำไม่ผิดนะ 100น่าจะใช่
อืม ค่ะ
เพราะมันจะไปสไลด์ เป็นแผ่นก็แบบหนึ่งแล้วก็เป็นลูกเต๋าก็อีกแบบหนึ่ง
นึกออกเคยเห็นแบบแผ่นอยู่นะคะ
แล้วก็ไอ้สีขาวๆนี่เห็นไหมฮะ ไอ้ที่บ่อนู้นอะ
ค่ะ
พอเอาไปปุ๊บเขาก็จะไปย้อมสี
เป็นสีต่างๆได้
ถูกต้องครับ แล้วมะละกอมันมีหลายสีมะละกอข้างบางสายพันธุ์มันเนื้อข้างในเป็นสีเหลืองอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ก็ไปทำเป็นสีเหลืองอีกแต่ถ้ามันไม่ได้พวกนั้นก็จะไปย้อมสี
อืม
มันก็จะเป็นคะสีที่ผมส่งรูปให้ดู
ค่ะอืมดีดี
มันมีอยู่
อยาก <laughs> ต้องน้ำท่วมนะคะ
โอ้ผมลงทุนเยอะนะหลายล้านเหมือนกัน
อืม
เยอะมากอะ เพราะว่าเราช่วยเกษตรกรอย่างปีที่แล้วโควิดมันระบาดมันส่งอะไรไม่ได้อะ
ค่ะ อืม
ผมก็ต้องซื้อมาไก่ซื้อมาแล้วก็ต้องทำอย่างนี้
แล้วถ้าตกเกรดอย่างสมมุติทางลงฝั่งโน้นตกเกรดก็คือคุณนิดรับมาทำเอง
ไม่ต้องผมไปสอนให้ทำที่โน่นจะง่ายกว่าเป็นการต่อยอดให้คุณให้เกษตรกรหรือชุมชนมีงานทำร่วมกันทำร่วมกันรวมกลุ่มกันมาเสร็จแล้วคุณแปรรูปแบบนี้ถึงเวลาขายผมมีตลาดให้คุณคุณก็อันนี้ออกมาใส่ตะกร้าส่งให้เราเองเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอนทั้งหมดกระบวนการทำ
อ๋อโอเค ได้อีก ค่ะ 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 ค่ะ
มันไม่ใช่ยากคุณไม่จำเป็นต้องแบกของมาให้ผมหรอก
อืม ค่ะอืม
มันเปลืองค่าขนส่ง
ใช่โอเคเยี่ยมเลย
อันนี้เป็นการต่อยอดให้เกษตรกรเนี่ยครับอย่างเงี้ย
อืม
เนื้อมันก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหม
อืม
ก็จะอีกแบบหนึ่ง ปกติอะถ้ามันเร่งด่วนผมแช่ไว้แค่ 2-3 คืนเองนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่ปริมาณการใส่สารนะครับมันจะใสมันจะแข็งไวมาก
ค่ะ อ๋อก็ให้เข้มข้นขึ้น
ใช่ แต่มันเปลืองสารบางคนบอกว่าเปลืองสารแต่ผมเน้นสาร
ค่ะ
ต้องเพิ่มจุดเกลือ สารน้อย
ในรถมีน้ำอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ขนม อ๋อนี่ไงไม้ผมจะไปทำโต๊ะที่ออฟฟิศ
ค่ะ
ไม้สัก นี่อันนี้จะได้ทรงสวย
อืม
ที่เมื่อกี้มันไม่เท่าไหร่